แซ่บครับ อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับผมบ่าวหน่อยเลยกินนะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินหยังน้อครับเบิ่งครับพี่น้อง เห็นน้องเนยลงกับน้อง มาม่าเผ็ดเห็นปะ มาม่าเผ็ดเกาหลีใส่กับ <laughs> ซื้อมาม่าเผ็ดเกาหลีห่อหนึ่งครับ มาใส่กับมาม่า อันนั้นนอนน้องเนยเนาะ
มาม่าต้มยำ
มาม่าต้มยำอีกสองห่อแล้วก็มี
ซี่โครง
ตุ๋นซี่โครงหมูใส่ครับมาม่าเอ้าลงมือเลยอีหนู มาครับมาพี่น้องบ่ว่าพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลครับ มื้อนี้มาแซ่บๆเหมือนกันครับก่อนปีใหม่ บ่ได้ลงคลิปเพิ่งเบาครับผิดๆถือๆกันแล้วนี่นะ โอ้ยผักกับผักแกมแบบ อืมใส่บักนาว หอดลูกโดด ลูกโดดคือหยังเนาะหั่นน่ะ
อืมสิ ยกสุดศอก
เมน เมนูกับแกล้ม <laughs> เมนูกับแกล้มก่อนปีใหม่เนาะเลยเนาะ ส่งท้ายปี เสร็จตะเกียบใหม่ครับพี่น้อง ต้องใส่ทาง มาเด้อครับพี่น้องบ่ว่าพี่น้องทางไกลทางไกลเนาะเลยเนาะสปปลาวเวียดนามฟิลิปปินส์เมียนมาอินโดนีเซียมาเลเซียครับมาแซ่บๆเหมือนกันครับผม แซ่บครับ อืม สิว่าก๋วยเตี๋ยวกับแม่น
ก๋วยเตี๋ยวมาม่าซี่โครงหมู
หืม ก๋วยเตี๋ยวมาม่าเผ็ดซี่โครงหมูสัตว์น้องเนยว่ะ เนาะลุงมา ลุงต้องบอกนะ น้ำบริใส่ลายครับพี่น้องน้ำซุปอยู่ข้างล่าง ในถาด เนาะ นู่นไหนว่าน้ำเลยเด้อ แมงวันก็อยากนะ แมงวันไปกินข้างล่าง เป็นไง
แซ่บ
เสียบเนาะ เป็นเก๋ๆกะกะอย่างไรวะ มามามา เอาพี่น้อง มือนี่กินมาม่า มือน่าจะมีเมนูอันยังก็
หมูหัน
เป็น วิธีเฮ็ด หมูหันอื้อพาเบิ่งครับพี่น้อง อืม อืม บ่เลยติ นี่บ่ โอ้ตัวนี้เป็นกระดูกอ่อน มากับบักพริกหน่วย บ่สมปานใด บีบบักนาวโอ้ อืม อืม แมงวันก็หลาย บ่แซ่บ
เนาะ มันเข้มข้น
แล้วไปรถไฟฟ้านี่
เข้าตาแล้ว เดี๋ยวครับพี่น้อง บอกไปว่าหันบนสุดเนาะว่าเมนูอัน หมูหันบ่ เพราะว่ามันส่วนหันหมูมันบ่
แม่น
มันส่วนหันหมูครับพี่น้อง วันพรุ่งนี้คือ วันที่สามสิบเอ็ด
วัน สิ้นปีเลย
บุญผ้าหันหมูเข่าดาว หายเบิ่งกันพี่น้องว่า เป็นยังไง อืม มา ไม่สุก
มาเบิ่งด้วยแหละ อันนี้ ไปบ่เจ้า
อืม
ไปเจ้า
ครับ
โตนี่ใส่ของผม
เข้มข้นฮะ
แบบนัว
มาหมากับมัน นัวนัวส้มส้ม
เด็กๆมาแล้ว
หอมเวลาซดน้ำหอมมันนะอิหยังก็
หอมกระเทียมเจียว
นั่น
บรรยากาศด้านนอกก็จะมี ลมพัดจังหน่อย แดดออกจังหน่อย กลางเว้นนี่ก็สิร้อน กลางคืนก็สิหนาวครับพี่น้อง เนี่ย เติมน้ำซุปลงไปอีกก่อน เติมน้ำซุปได้สดยังไปฟังน้องเนยเลยนี่เนาะ ว้าว เอ้า
อืมฟังอีพอแบบสม
ส้มบ่ ก็ได้แซ่บ
เปรี้ยวจี๊ด ยังถึงเม็ดนี้แตกเปาะแตกเปาะเลย เม็ดนี้ยังก่อนเนี่ย
พริกไทย
โอ้ยแซ่บ
อืมบักพริกบัดนี้ ย่อยข้างเลย มันเป็นนัวๆเนาะ กลมกลมกลม เบิ่งครับ สังเกตเบิ่งทาง ทางน้ำไหล แดงติดครึ่งเลยเอาเยี่ยมบ่
อยากสดน้ำ น้ำมันแซ่บ
น้ำเครื่องปรุง
เครื่องปรุงมาม่า
เครื่องปรุงมาม่าเผ็ด
ผสมกับน้ำตุนเนาะ
อืม ผมไม่กินอะไรตัวน้ำ เอาพี่น้อง คลิปนี้ครับขอฝากพี่ตัวน้องผู้หอมปากหอมคอนะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจของผมบ่าวน้อยและเกและก็น้องเนยด้วยนะครับขอบคุณเลยนะด้วยครับพี่น้อง สำหรับการติดตามและก็การรับชมนะครับ เบิ่งครับพี่น้องว่าคลิปหน้าสิมีหยังเนาะครับมาให้พี่ให้น้องเบิ่งแต่ว่าถาดไปเป็นเอียงบ่ครับพี่น้องจัดใหม่ก็โอ้ยยีดี โอ้ขอโทษขออภัยหลายครับพี่น้องไปแล้วครับบ๊ายบาย ปีใหม่นี้ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงสุขสุขคน และการร่ำรวยทุกคนนะครับ ไปจบ